ป๊าด
เอาไปเถอะ เอาไปเลย
อีพ่ออีแม่ ป๊าด เดี๋ยวให้เบิ่งสภาพคนเก็บเห็ด นี่คือสภาพจริงๆ ของ Phennapha นะคะ เพราะว่าบ่มีเวลาแต่งหน้า นี่เมื่อยบักคักเลย ตอนนี้บ่ไหว เมื่อยแล้วก็ถือสิออกไปแทบจะบ่ได้ค่ะ ใจไม่เคยว่าถอดนะคะ ดึงขึ้นเลยนะคะ ตรงนี้ด้วย ใจไม่มีคำว่าถอดทั้งนั้น เพราะมาขนาดนี้แล้ว จัดแบบจุกๆ เอา เอา ดึงบ่ขึ้น เอา เอ้ย จัดแบบจุกๆ จัดแบบจุกๆ เอาอีก จุกๆ เลย จัดไปละ จัดไป ดอกนี่ ดอกนี่ เออ พุ้นอีก โอ้ย เก็บอีกได้อีกแล้ว เบิ่งแน่จ้ะ มันยังบ่หมดเด้ แล้วตรงนั้นอีกเด้ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นตรงข้ามหั้นอีก นี่จ้ะ นี่ ได้อีกแล้ว ดึง ดึง ปลื้บ นี่ สวยๆ เลย อีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า ดอกนี้ใหญ่คักเลย ไฮยาบิงบังบังจ้า เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วจ้า มันหมานแฮงๆ มันยังบ่หมดจ้า นี่ ต่อเลย ต่อกันแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง นี่คือที่กองไว้ ดก พี่ พี่ แจม เบิดค่ะ นี่อีกตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ นี่เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเลยค่ะ เอาเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เป็นดงเลยค่ะ เอาเลยพ่อแม่พี่น้อง เงียบๆ แต่ว่าฟาดเรียบ นี่ ฟาดเรียบเลย นี่ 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 พุ้นอีก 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 นี่ ยังบ่หมด เอาอีก เอาอีก ตัดต่อเลย นี่ ความตื่นเต้นที่กองไว้ก็อยู่ในนี้ โอ้ย ดอก โอ้ย ต้นไม้เกี่ยวหัว พี่พ่อแม่พี่น้อง ในเวลาบ่กี่วินาที แล้วก็กองที่อยู่ตรงนั้นอีก มันจุกยังไม่หาย จุกยังไม่หาย ริมทางเดินปั๊บ ปั๊บเข้าให้ ปั๊บเข้าให้ คำว่าใจถอด เราก็จะไม่ได้ไปต่อ ถูกไหม ตรงนั้น ตรงนั้น การที่เราสแกนต่อ มันเป็นเรื่องดีแม่นบ่คะ นี่ ได้มาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สแกนต่อค่ะ เทื่อว่าตาเฮามันเบิ่งบ่หมด สแกนต่อเลย นั่งราบลงกับพื้นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เบิ่งเลย บัดทีนี้หันกล้องเบิ่งเลย หรือว่าตาเฮานี่กวาดไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ให้สังเกตลักษณะป่าเลยค่ะ ว่าเฮาบ่ต้องย่างไกล แค่ริมถนนแบบนี้ แล้วเฮาสแกนเบิ่งตามใบไม้แบบนี้ เฮาสิเห็นเลย ที่ Phennapha นั่งเล็งเพราะหยังฮู้บ่พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามันเห็นดอกหนึ่งมาเลย นั่นไงล่ะ นั่นไงล่ะ นี่ ก็ถึงบอกว่าให้เฮานั่งสแกน พอมีดอกหนึ่งปั๊บ ดอกหนึ่งต่อเลย เฮาสิเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มแฟมิลี่ขึ้นมาเลยค่ะ ยังบ่จบนะ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้อีก ยังบ่จบ แล้วก็ตรงนี้อีก คือสิเก็บบ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วอีหลี นี่คือใช้เวลาบ่ถึง 1 นาที ทั้งหมดเลยค่ะ บ่ถึง 1 นาที ถุงตามมีตามเกิดจ้ะ แบบจุกๆ แน่นๆ อวบๆ อ่อนๆ จุกแน่นอนพ่อแม่พี่น้อง มันขึ้นริมทางย่างสิเด้ เจ้าสังเกตป่าเดียวนี่จบเลยชีวิต คือตอนเนี้ยเห็ดเก็บบ่หวาดบ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้อง ปั๊บ ปั๊บขึ้นมาเลย อาจจะปั๊บ อยู่ไกลปานใด มือข่อยก็ไปถึง เออ เออ ง่าไม้แทงตา เออ หัวหลุดเลยค่ะ เอาจับ
งัดทางงัดทางงัด
ทางงัด
งัด โอ้ งัด โอ้ย กินได้เนาะ
แล้วก็หม่องนี่นำจ้าพ่อแม่ ตรงนี้ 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 ตรงนั่นอีก เอาจวดตรงนั้นอีก ได้อีกแล้วจ้ะ ข่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ข่อยได้อีกแล้วจ้านี่ ปึ๊บ คือตอนเนี้ยมันบ่แม่นว่ามีแค่ดอกเดียว นี่พ่อแม่พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง ยังบ่หมด สังเกตดีๆ สังเกตดีๆ นี่ อีกดอกหนึ่ง คลิป นี่ ไป ย่างเรื่อยๆ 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 เบิ่งเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้องต้องสังเกตใบไม้ สีเขาสิคือใบไม้ค่ะ สังเกตไปเลย เฮาเจออีกแล้วจ้ะ นี่ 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 ดอกหนึ่ง อยู่หม่องง่าไม้พร้อม โห เลือกหม่องเกิดอย่างดี ว้าย งัดบ่ออก